มาพ่อไปด้วย ไปด้วย ไปด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเก็บน้อยหน่าที่ไร่หญ้ากันนะคะ ไปลุยกันเลย let's go
พุตานไปไหนคะ ไปไหนคะ
อ๋อ น้องไปแอะแฮะแอะแฮะนะคะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกันนะคะ เดินทางผ่านห้องพักด้วย โอ้โห ที่นี่บรรยากาศดีนะคะ พี่พุจิเป็นคนขับรถนะคะ วันนี้ พ่อเป็นคนสอน
โอ้นกมากินในหน้าเต็มเลยมันบินไปแล้ว
ระหว่างทางก็ผักนะคะ
เนี่ยเนี่ยนกมันกินในหน้าเต็มบินไปหมดแล้ว นี่แหละ
ตอนนี้เราถึงสวนน้อยหน่าแล้ว ลูกแรกแก่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่พุจิเก็บนะคะ
เนี่ยพ่อลูกตั้มๆ
นี่
พ่อทำวิธีการเก็บให้ดูก่อนนะคะ
ก่อนอื่นเราต้องดูคัดลูกน้อยหน่าก่อนนะครับลูกที่แก่ๆก็คือสัญลักษณ์อันนี้ยังไม่แก่เท่าไหร่
แบบนี้ ยังไม่แก่แต่ก็แก่หน่อยหน่อย
นี่ต้องดูลักษณะแบบนี้ครับ ตาห่างๆแบบนี้ครับนี่อย่างนี้เนี่ยถือว่าแก่แล้วเก็บก็ง่ายมากครับบิดแค่นี้ครับ เรียบร้อย
แล้วแกะ
น้อยหน่านะครับ
อ้าวแล้วแกะได้ไหม
เออ ได้
ง่ายมากเลยอะพี่ก็จะฮะ
อ่ะข้างล่าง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 
ใช่ใช่ไหม พี่พอพี่พอพี่พอเออ พ่อคะ
ขา
จะเกะเอให้กินเราทำอะไรลูกนี้ยากจังอะ
เก่งมาก
กระโดด
ไอ้ลูกไหนลูกพี่พุตาน เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน เรามาดูพี่พุจิบเก็บกัน
เฮ้ยทุกคนเราเจอลูกสุก
ไหน กินเลยได้ไหมอ่ะอู้มีน้อยนาสุกด้วย จิบเก็บสิคะ ระวังเละนะ
แกะยังไงให้มันแบบไม่เละว้าว
จะแก้หรอแม่
ว้าว แกะกินเลย แกะกินเลย
แล้วแล้วแก
อุ้ย
เอ้า
พ่อมาชิมซิหวานไหม
มา ขอจัดการเอง
อันนี้น้อยนาสดๆจากไร่
มาเฮ้ย มัน จิจิมัน
อร่อย
อร่อยไหม พ่อชิม
ฮ่าฮ่ากิน
นี่นะครับ
ข้อเราเจอฟักทองนี่ไง
อืม
ว้าว อันนี้แก่ยังคะ
เดี๋ยว
โอ้ฟักทอง
อันนี้ที่ซินเดอเรลล่าทำรถมาฟักทองค่ะ
เฮ้ย ใช่เปล่า
ใช่
ฟักทองที่นี่เหรอ
ใช่
อืมแล้วใครเป็นซินเดอเรลล่า
ว้าว
อันนี้นะครับแม่เก๋นะครับไม่ทันใจนะครับแม่เก๋
เราเจออุปกรณ์
ชักเอง โอ้ลนแล้วนะครับ
จะช้ำไม่ได้พูดตาลมาเอาไปใส่ตะกร้าเร็ว เร็วเร็ว
โอ้ ตื่นเต้นกันใหญ่ครับดูพุตานพุตานโอ้
จะเอา
อยากเอาอยากเอา
ไหนอ่ะอันนี้แก่ไหมอ่ะพ่อสองลูกเนี้ย
ดู
อุ้ย
โอ้
แล้วมันจะช้ำไหมอ่ะ
หน้าทางท่าทางจะไม่แก่นะครับ
นู่นนู่นนู่นพุตาน
ท่าทางจะไม่แก่นะครับ
พุตานที่พ่อดี
โอ้โหตายังไม่ห่างเลยนะครับ
พ่อ แม่
นี่ ลองตะกร้าลอง
ดูดิ ดูไหมดูเอ้ยเอ้ย ตะกร้ารองรับได้ด้วยนะครับ
สุดยอด นี่อันนี้อันนี้
ดูดิไม่เก
ระวังนะระวังนะ
หาลูกแกเจอไหม โอ
ไม่โดน้เกือบไปแล้ว
อันนี้แก่ไหมพ่อ
นะ
แก่แก่
พุตานพุจีบตะกร้า
ตาเต็งนะครับตาเต็งๆนะห่างๆนะครับ
ระวังระวัง
ดูที่ตามันห่างๆ
ถ้าหล่นพื้นพุตานเก็บ
พลังใช้หัวดูแหละ
โอ้ยหล่นได้พอดีเลย เจอเยอะมากเลยนะครับ
อันนี้แก่ไหมอันนี้น่าจะแก่
อันนี้
นะคะนั่นนี่เอแล้วแม่แม่
อ่าอ่าโอเคโอเคอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
อ่ะระวังระวัง
ไม่
ระวัง อ่ะอ่ะระวังระวัง อุ้ยนู่นพุตานเก็บ
โอ้ย คุณตั้งเก็บแล้วเก็บแล้ว
สรุปว่ายังไม่แก่นะครับลูกนี้
พุจีบเก็บใหญ่เลย
เฮ้ยทุกคน เราเจอน้อยหน่าโดนนกกิน
ว้าวแอบพี่พุจีบมาแอบกินหรือเปล่า
ไม่ หนูกินไม่เป็น
โดนนกกินนะคะเราแบ่งปันสัตว์โลกด้วยนะคะ เนี่ยต้นนี้ดกมากๆเลยขนาดไม่มีใบนะคะเนี่ย ลูกดกมาก
แต่มันยังไม่ห่างเลยอ่ะ
แต่ว่ายังไม่แก่ตายไม่ห่างนะคะ
อันนี้ไม่มีพ่อดูแล้ว มาพ่อไปด้วย ไปด้วย ไปด้วย
เรามาเก็บข้างในต่อนะคะเมื่อกี้เราอยู่ดงนอกนะคะนี่เรากำลังเข้ามาดงในโอ้โหน้อยหนาออกมาต้อนรับเลยค่ะ ว้าว โอ้โน้มโน้มโน้ม
อ๋อเจ๋งจัดเลยทุกเปล่าไม่รู้อ่ะนี่โอ้โหจะ โดนชักจะหลุดแล้วอะ นี่นะครับ นี่อันนี้ นกเอาไปกินแล้วนะครับนกเอาไปกินแล้ว อุ้ยจะสุกหรือวะ ลูกนี้สุกแล้วนะครับสุกคาต้นเลยนะครับโอ้โหเป็นในหน้าหนังด้วยนะครับ นี่ น่ากินมาก
สักคำครับ
สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พุดจีบพุดตา Family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
นี่เนี่ยรีบ
บ๊ายบาย
รีบกลับบ้านได้แล้วเพราะว่า ฝนจะตกแล้วดูด้านบน